เปิดเผยว่าพบกันครั้งแรกที่ไหน ใครอ่านแล้วต้องเขินตัวบิด พรหมลิขิตชัดๆ เบลล่า วิล เจอกันครั้งแรกที่นี่ดังแค่ไหนแต่ผู้ชายไม่รู้จัก บุพเพสันนิวาส พรหมลิขิตของแท้เบลล่า วิลชวิณ เผยเหตุการณ์เจอกันครั้งแรกได้อย่างไร ชีวิตจริงโมเมนต์เหมือนในละครเลย เป็นความสัมพันธ์ที่แฟนๆรอลุ้นอย่างมากกับความรักครั้งใหม่ของนางเอก ดังเบลล่ารานี และหนุ่มหล่อทายาทหมื่นล้านวิลชวิณเจียรวนนท์หลังเห็นภาพอยู่เคียงข้างช่วงนี้และยังมาปรากฏตัวร่วมงานบุญใหญ่ของนางเอกสาวด้วย ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่โพลิพลัสมีการรายงานข่าวหนุ่มวินชวิน ได้มีการเปิดอินสตาแกรมเป็นสาธารณะแล้ว มีแฟนๆเข้าไปติดตามต่อเนื่องลุ้นลงภาพคู่นางเอกสาวนั้น โดยมดดำคชาภาพิธีกรรายการก็ได้พูดว่าเขาไปเจอกันบนเครื่องบินเหรอ พร้อมหันไปทางหนุ่มกรรชัย ซึ่งก็พยักหน้ารับ มดดำยังบอกอีกว่าเขาเจอเบลล่าบนเครื่องบิน ตอนเจอกันเขาไม่รู้จัก เพราะเขาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเหมือนละครเหมือนกันเนาะ ขณะที่แฟนๆต่างแสดงความคิดเป็นพระมลิขิตของแท้อาทิเห็นบุพเพพรหมลิขิตของแท้ที่หมื่นล้านของแท้ น่ารักบุพเพของจริง ถ้าเป็นเนื้อคู่ของเบลล่าก็จะดีใจมากให้น้องเจอรักที่จริงใจเสียที เป็นต้น